และสุดท้าย
หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ภาคส่วนต่างๆนะครับที่ได้กรุณาช่วยกันดำเนินการข้อมูลสำหรับการนำไปใช้ประกอบการพิจารณา ดำเนินการในเรื่องเกี่ยวกับ นโยบายและก็โครงการเกี่ยวกับการพัฒนาจวทเนี่ยเป็นข้อมูลที่ทุกหน่วยงานไม่ใช่เพียงแต่หน่วยงานของกระทรวงมหาดไทยนะครับคาดหวังสำคัญของการจัดเก็บข้อมูลชุดข้อมูลจวท นะฮะแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ เชิญต่อเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ในส่วนของ ปรับเปลี่ยนนะคะแล้วก็ดำเนินโครงการที่ที่ท่านคิดเห็นนะคะว่าจำเป็นที่จะต้องมีการเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งมี ว่าการดำเนินงานพัฒนาแต่ก่อนใช้วัดด้วยสายตาบ้างเฉลี่ยไปตามความคิดเห็นที่ไม่เป็นเชิงว่าในขณะนี้ดีที่สุดแล้วดีในการเป็นฐานให้เริ่มต้นแก้ไขปัญหาเป็นข้อมูลที่ง่ายแน่นอนต้องมีการผิดพลาดบ้างก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาใหญ่ ขอให้มีสิ่งที่จะช่วยชี้ให้ฝ่ายให้พบกับบุคคลที่ควรสงเคราะห์หรือทำให้พบปัญหาและเมื่อพบปัญหาคำแนะนำเพื่อให้ชาวบ้านได้เรียนรู้วิธีการแก้ไขปัญหาด้วยตนเองจึงเป็นสิ่งสำคัญนะคะอันนี้เป็นการที่จะสำรวจครัวเรือนที่เขาอยู่จริงถึงแม้ว่าจะมีบ้านเลขที่หรือไม่มีบ้านเลขที่การจัดเก็บนะคะข้อมูลจปฐปีห้าเก้านะคะขออนุญาตให้ เจ้าหน้าที่นะคะได้ได้เรียนชี้แจง
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ การจะเก็บของในภาพรวมนะครับเฉพาะข้อมูลจะร้อยละจากครัวเรือนเป้าหมายคือได้ หนึ่งร้อยสี่จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ มี เจ็ดหมื่นสองพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครัวเรือนอำเภอพระประแดง เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ครัวเรือนและอำเภอพระสมุทรเจดีย์ สองหมื่นห้าพันสองร้อย ขาภิบาลนะครับผม จะประกอบด้วยเทศบาลจำนวน สิบเจ็ด แห่งนะร้อยละ หนึ่งร้อยจุดศูนย์หนึ่ง ของเป้าหมายนะครับ ในส่วนของเทศบาลนครสมุทรปราการ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ครัวเรือน เทศบาลตำบลคลองสวน ห้าร้อยแปดสิบสี่ ครัวเรือนเทศบาล แปดพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ครัวเรือนเทศบาลเมืองลาดหลวง แปดพันสองร้อยแปดสิบแปด ครัวเรือนเทศบาลตำบลแหลม สามจุดหนึ่งจุดสาม จะมีตารางสรุปนะครับว่ามีจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่นะครับผมคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยสองจุด ซึ่งในภาพรวมส่วนใหญ่เป็นคนที่อยู่ในวัยแรงงานนะครับอายุ ยี่สิบหก ปีถึง